สวัสดีค่ะข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กคศ Let's Listen ซึ่งเป็นช่องทางที่เราจะมานำเสนอข้อมูลสาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ.ซึ่งจะได้นำมาพูดคุยกันเป็นประจำในทุกวันศุกร์โดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศ.กระทรวงศึกษาธิการดิฉันนางสาวรพีพันธ์จวงถาวรนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการดำเนินรายการ สำหรับวันนี้ดิฉันมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ.ในเรื่องของการขับเคลื่อนการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามานำเสนอสู่คุณผู้ฟังทุกท่าน โดยเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2564 สำนักงานกคศ.ได้จัดการประชุมสัมมนาผู้แทนสำนักงานกคศ.ในคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดณโรงแรมรอยัลริเวอร์บางพลัดกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 19/2560 เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในส่วนภูมิภาคลงวันที่ 3 เมษายน 2560 ได้กำหนดให้ในแต่ละจังหวัดมีคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดหรือกสจ.และมีผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นกรรมการหรือผู้แทนสำนักงานกคศ.ในกสจ.ซึ่งในปัจจุบันได้มีการลาออกหรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้สำนักงานกคศ.จึงได้มีการประกาศแต่งตั้งผู้แทนสำนักงานกคศ.ในกสจ.แต่ละจังหวัดชุดใหม่ขึ้นประกอบกับในปัจจุบันสำนักงานกคศ.ได้มีการปรับปรุงแก้ไขหลักเกณฑ์และวิธีการรวมถึงได้มีการจัดทำและประกาศใช้หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาใหม่หลายหลักเกณฑ์ด้วยกันเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนอกจากนี้ได้มีการประมวลผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของกสจ.ที่เป็นประเด็นหารือมายังสำนักงานกคศ.ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงแนวปฏิบัติต่างๆสำนักงานกคศ.โดยรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณเลขาธิการกคศ.ได้เห็นถึงความสำคัญในการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบหลักเกณฑ์วิธีการและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อลดปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานและเพื่อให้การดำเนินงานถูกต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งจะทำให้การขับเคลื่อนในเรื่องของการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลจึงได้เชิญผู้แทนสำนักงานกคศ.ในกสจ.จำนวน 76 คน ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงาน ก.ค.ศ.ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานของผู้แทนสำนักงาน ก.ค.ศ.ในแต่ละจังหวัดรวมถึงการรับฟังการชี้แจงและให้ความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบหลักเกณฑ์วิธีการและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้มีการแก้ไขปรับปรุงและที่จัดทำขึ้นใหม่จากคณะผู้บริหารของสำนักงาน ก.ค.ศ.ที่ได้บรรยายให้ความรู้เพื่อให้ผู้แทนสำนักงาน ก.ค.ศ.ในกสจ.สามารถอธิบายและทำความเข้าใจให้แก่ส่วนราชการที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในส่วนของสำนักงาน ก.ค.ศ.ก็จะได้ดำเนินการสร้างการรับรู้และเสริมสร้างความเข้าใจในหลักเกณฑ์ต่างๆในรูปแบบของการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆต่อไปและนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ดิฉันได้นำมาเสนอสู่คุณผู้ฟังในวันนี้หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสำนักงาน ก.ค.ศ.ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงาน ก.ค.ศ.ที่ www.otepc.go.th นอกจากนี้ยังสามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงาน ก.ค.ศ.ผ่านทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและทางช่อง YouTube สำนักงาน ก.ค.ศ.ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับฟังข่าวสารก่อนใครด้วยนะคะและในครั้งต่อไปดิฉันจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้นติดตามรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง ก.ค.ศ. Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน